อาร์ททอย อเวนิวเอาเดินเข้าไปเลยลูก
ไม่เลยเขาก่อน
อาร์ททอย จะไปลาดพร้าวคนคิวน่าจะยาวนะมากินกาแฟดีกว่า ตัวไหนไม่รู้นี่ไงกันดั้ม นี่ไงกันดั้มแม่ กันดั้มมีเต็มนะ แม่บอกพี่แล้ว แม่บอกพี่แล้วรอก่อนรอก่อน โอ้น่ารักจังเลย พี่วันชอบตัวนี้ โอ้น่ารักจังเลย โอ้ ลาบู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  สุ่มอ่ะ <laughs> เสี่ยงมากที่จะได้น่าเกลียด ไม่เป็นไร ให้ยายสุ่ม ตรงนี้ก็น่ารัก ว้าวโอ้น่ารักมากเลย นี่ก็น่ารักตัวอะไรไม่รู้หมี หวัดดีหมี เอาหวัดดีเธอ ยายต้องชอบแน่ๆ อันนี้เรามีแล้วได้ตัวอมยิ้มลอลลี่ป๊อป ว้าว
แม่จะมาตรงนี้อ่ะ
สิ่งใดอยู่ในตู้ นี่ไงที่ยายชอบยายได้ตัวไหนนะวันนั้น ยายอยากได้เสือเสือโน่นเสือโอ้สวยจริง นี่ที่ยายได้ความไปแล้วหรือเปล่า <laughs> สวดมนต์ เหมียวแคทนี่ไงในคอสในตัว secret อยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีเขายังไม่ได้ ไหน secret อ๋อตัวนั้นไงใช่ใช่ใช่
ทำไมของมัน
สาวน้อยอินเดียแดง
อันนี้พอก่อนพอนะ
อ๋อมี secret หมดแล้วโอเคสวยเลยอ๋อราคาก็แปะไว้ ว้าหมูป้า หมูป้าน่ารัก โอ้โห หมูป้า ที่นี่หมูป้าเยอะแต่ไม่ขายอ่ะ โอ้โฟจิ น่ารักเลย รุ่นเก่าแล้วนะไม่มีขายอ่ะ หมูป้า มาอันนี้ก็ชอบแต่เราได้แล้ว
นี่น่ารัก
ได้แล้วอ๋อเนี่ย secret ไม่เอาจะเอาฟูจิ
แม่ทำไมดิโก้ตรงนั้นแพง
อะไรล่ะมันคืออะไรล่ะ
แม่หนูอยากได้อันเนี้ย
คืออะไร
มันคือแอค
อืม
ใน Shopee ยังไม่เห็นแล้วว่าค่ะวันนี้
อ๋อน่ารัก
อันนี้ของเราฟูนะคะ
เราจะมาแกะกล่องสุ่ม กันนะคะ อันไหนก่อนอันนี้กันนะ
เดี๋ยวซื้ออะไรมาโชว์ก่อนซื้ออะไรมามั่งโชว์
โชว์โชว์
นี่
โชว์หน้าโชว์หน้าแล้วอยากได้กล่องไหนให้โชว์พูด
นี่สกัดแพนดี้ และก็มี
ทุกคนช่วยกันพูด
ลาบูบูสโรบอท แล้วก็มีลีเคอร์
อะไรเป็นดอกแดกดอกแดกเลย
แล้วก็มี อะไรไม่รู้ แล้วก็มี แบแบแบ
แบแบแบ
แล้วก็มีอะไร
แบแบแบ
ไม่หมดเลย
เอาอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวไหนบอกมา
ชี้มาชี้ใกล้ๆกล้องลูกให้มันชัดๆ
พี่วันอยากได้เอามากุอัน นี้ค่ะ
โชว์ช้าช้าช้ามองไม่เห็นเลยกล้องมองไม่เห็นลูก
อันนี้ค่ะ
ช้าๆเข้ามาใกล้ๆหน่อย
อันนี้
ใบไม้อะเหรอ กล่องอื่นละยายอยากได้ไหนชี้
ไหนเดี๋ยวชี้นะ
วันนั้นได้
พี่วันจีไปไหม
ผู้หญิงผมชมพู
แล้วผมสีฟ้าแล้วจะเอา
ชี้มาใกล้ชี้
มาเอาถือกีตาร์นะคะชี้หน่อยกีตาร์อันข้างล่างอันที่สาม
ชี้ตรงไหน
อันนี้
ที่สอง
มาใกล้มาใกล้หน่อยพี่มาใกล้
อัน ไหนไม่รู้ อันนี้เป็น
ตัวที่สอง
ตัวไหน
อัน
ผู้หญิงถือกีตาร์
ข้างล่างข้างล่าง
นี้เหรอ
ข้างล่าง
ข้างล่างตัวที่สอง
นี้
ที่ถือ
แถวนี้แหละ
ไหนอะ
กีตาร์
โอเคนี่โอเค
ทำไมรถติดน้องลันอยากได้
เอาย่า วันนี้ฝนตก
น้องลันอยากได้ตัวนี้ค่ะ
ช้าช้ามันไม่ชัด
พีกีไอ
วันนี้เราจะมาแกะตัวนี้กันก่อนนะคะ
แกะเลยไหมเอาแกะตัวไหนก่อน
อ้าวแค่นี้เหรอ
มันแกะไม่ได้ อะ
ยัง
อ้าวเอาหุ่นยนต์นะอยากได้อะไร
หุ่นยนต์
Secret เท่านั้น
ไม่อย่าเพิ่งแกะสิ
ยังไม่แกะ
เรากู
เราของเราผู
เอาแกะเลยถ้าสวยก็ไม่ต้องให้
พี่วันได้ตัวมันมีหุ่นยนต์อีกแบบนึงนะ แม่เอาหุ่นยนต์
เราสั่งเอากล่องสีฟ้าไม่ต้องแกะให้หรอก
เนี่ยพี่วันอันกลมๆ
แล้วแต่ไหนไหนเอามาโชว์หน่อยกันดั้ม
เพนไม่รู้ว่าเพนได้ตัวอะไรนะ
กันดั้ม
ไหนกันดั้มโชว์ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆหน่อย
กันดั้ มเอาให้เห็นหมูขยับไปยื่นให้หน่อยสิ
พี่วันจะคำดูนะคะ
อันนี้ไม่เอานี่ก่อนพี่เอากันดั้มไปโชว์ให้หน่อย
นี่ค่ะ
กันดั้ม
ของ อาเหล่ากู
ช้าๆหมุนช้าๆหมุนช้าๆลูก
ไม่รู้อาเหล่ากูอยากได้ตัวไหนนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ช้าๆลูก
พี่วันคิดว่าพี่วันได้
ก็เห็นสีแดงวันนั้น
ตัวนี้
ใช่
แม่เพนได้ตัวที่อยากได้
เย้โชว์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 ช้าช้าช้า
นี่ค่ะ
จับดีๆ
ช้าๆลูกช้าช้าๆ
พี่วันตัวที่
โอ้ น่าเกลียดน่าเกลียดเนี่ยนะใบไม้ใบบอนเนี่ยเหรอ
ไม่แม่มันมีเด็ก
ใบบอนด้วย
มีเด็กแม่มันมีเด็ก
เอออย่า
แม่ระวัง
น่ารักมาก
เพิ่งมายุ่งแม่
พี่พอก่อนพี่
ใช่ไหมคะพี่กัน
พูดชัดๆลูกพูดชัดๆคนไทยหรือเปล่า
พี่วัน
คนไทยหรือเปล่า
น้องมาโชว์ใครแก่ยายแก่ยังโชว์
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้เก็บไว้
ยัง
ยัง เอาเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลาย
แล้วพี่วันก็จะมาแกะแข่งนั่งแหละกันนะคะ
เอาน้องไม่แก่ลูก
พี่วันแกะให้
อ้าว
อันนี้ของพี่วันค่ะ
ไม่ต้องอายลูกอยู่กันสี่คนอายอะไร
ทำดีๆ
ทำไมได้อ่ะ นะ
นักการนักเก็บจะบ่นเราเพราะเรา
พี่ รัน
ยายใช้แต่ตังค์
น้องรันอยากดู
เปลืองจัง
แป๊บนึง น้องรันได้ตัวนี้ค่ะน้องไม่รู้ว่าน้องรันอยากได้หรือเปล่า
ช้าๆมันไม่ชัดลูกค่อยๆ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 จ่อช้าๆว่าชัดยัง
นี่ น้องรันค่ะได้ตัวอะไร น้องมันไม่ได้ไพ่แน่ใช่
อ้ายายได้แต่ตัวอยากได้จริงๆเฮ้ย้
เย จริงเหรอ
ไม่ได้คนละตัวคนละตัวไป
เดอะกีตาร์เหรอ
แต่กีตาร์เหมือนกัน
สีอะไร
พี่เธอก็อยากได้นี้นะพี่วัน
กีตาร์ผมสีฟ้า
ด้วย อุ้มหมูด้วย
อ้าวก็ตัวกลางข้างล่างอะเหรอ
พี่วันจะมาแกะปีศาจ
ตัวข้างล่างผมสี
เอามาโชว์ยาย
กันนะคะ
น้ำตาล
มาโชว์ยายมาโชว์
เย้
นะพี่ไปโชว์ให้เป็นไงที่คุณยาย
ยายได้
กีตาร์ที่ถือกีตาร์
ผิวดำ
กีตาร์ โอเค
และพี่วันจะมาแกะกันนี่ เก็บไว้ก่อน น้องนันได้ตัวนี้ค่ะ เคนก็นั้น
ช้าช้าช้าๆลูก บรรยายด้วยมันคืออะไร
มันคือแมวอุ้มหมู
ฮะ
ไม่ใช่ผู้หญิงอุ้มหมู
แมวอุ้มหมู
และพี่วันจะมาแกะครั้งได้
อะไร
ใหญ่ได้ตัวไหน
อยากได้
แป๊บนึงนะคะ
ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้
ขอแกะคุณยายอยากได้ตัวนี้ค่ะ นี่
ที่สอง
ค่ะ และพี่วันจะมาแกะให้ยายแม่อยากได้นี่ใช่ไหมอยากเพิ่งแกะไม่อันนี้ของน้องของพี่แกะไปสองอะไร
อ่า
อันนี้เป็นแกะดีมากเลย พี่วันให้ ยายได้ตัวนี้ ยายได้ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่
โอเค ตัวนี้คืออะไร
เดี๋ยวจะมาแกะให้ทุกคนดูค่ะ
แกะด้วยเหรอ
แม่อยากได้ตัวไหนนะ
นั่งดีที่วันนั่งดี
แกะไม่เป็น
เขามีที่ฉีก
ไหนล่ะ
มีเขาทิ้งไว้ตรงนี้
แกะไม่ได้
นี่เขามีที่เขา
ไหนล่ะ
เนี่ยเขาฉีกไว้ให้นิดนึง
อ้าวไม่เห็น
อืม
อันนี้คือของยุย มีอะไรมีอะไรไหม
นี่ยังไม่ได้แกะ
แป๊บนึง
อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยกีตาร์
แป๊บนึง ขอใบหน่อย คุณแม่ได้ตัวนี้ค่ะ นั่นของแม่เหรอ ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
คุณยาย แล้วคุณยายเลือกมาตั้งหลายอันกลาย
หุ่นยนต์กินผักเห
เดี๋ยวจะมาแกะ
ไม่ได้เลย
รอขาวขาวเขียวเขียว
ให้ ทุกคนดูกันนะคะ แต่ลืมแกะของพี่วันเอง เดี๋ยวจะให้ของพี่วันให้ดู
ไหนโชว์ลิโก้เมื่อกี้สิที่
เดี๋ยวแกะ
ตอนที่ไปเชียงใหม่เนี่ย
สีข้ออะไร
ลิโก้ บาโลมาหนูอ่ะ
ลงมา คืออะไร อยู่ที่ยายเป็นฝากยายไว้เชียงใหม่ไม่ใช่เชียงใหม่
อุ้ย อยู่ในกระเป๋า
จะตอบไม่ได้อะ ไม่ใช่เถอะ ยายแกะไม่เป็น
งานนี่หันมา
แม่ได้ตัวนี้
ยายแกะ โชว์โชว์ โอ้น่ารักจัง
อะไรหันมาสิ
ได้ตัวนี้
ไปโชว์ยาย
อืม
อันนี้คือของพี่วันค่ะทุกคน
เออ
นี่น่ารักไหม
ตัวจิ๋วเหรอป๊อบบีนเหรอลูก
ใช่ ไม่ใช่
เป็นต้นถั่วหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ต้นถั่ว
โชว์ช้าๆพี่
อันนี้คือกล่องที่หนึ่งที่แกะ กล่องที่สามคือ เอ้ย ที่สาม อันนี้คือกล่องที่สาม
นี่ในกาชิต้า ชิต้า
ยังไม่ได้โชว์ของยายนี่ของยาย
อ่า
น่าเกลียด
อ่ะ
อันนี้คือกล่องที่ห้ามั้งน่ารัก
น่ารัก
ใน Shopee อันนี้ดูใหญ่ประมาณนี้เลยอ่ะ
ไปโฆษณาใช่ไหม
อันนี้คือของอะไรคือแต่ไม่รู้ว่าอะไรคือจะได้อะไร
เฮ้ยว่าอย่างนี้ก็ได้
ทุกคนทายว่าอะไรกันคะเขายังไม่รู้เลยมีตัวอะไรบ้างอ่ะตัวอะไร ให้ทายกันค่ะสีอะไรไม่รู้
ให้เราคูแกะเองไป
ไม่รู้สีเขียวพี่วันดูดิมันไว้อย่างนี้ได้ด้วย
ยายให้เราคูแกะเองลูก
ไม่ให้หูมาทำไม
ถือเบาๆนะ
ของพี่วันอยู่ไหนยายพี่จะได้โชว์ ให้ อันนี้ค่ะพี่วันอีกกับที่ซื้อมาจากกี้ค่ะ แต่ใบหายไปไหนอ๋อ พี่วันได้ตัวนี้ค่ะ
ชอบตัวไหนมากกว่าวันนี้วันนี้ได้ชอบไหม
ใกล้ๆตัว secret ชอบนี่ค่ะทุกคน สวยไหม
แต่ความจริงน้องก็อยากได้อันนี้นะ
อะไร
ทำไมมันดูเบาเหมือนไพ่เลยอ่ะ
ไหน
อันนี้คือของพี่วันค่ะ
ของใครนี่ของคุณยายเหรอ
ของน้อง
ของน้องเหรอ
พี่วันได้ลิโคสองตัวค่ะทุกคน
ยายไล่ซับหรือเปล่า
ไม่ซับไม่ซับวันนี้ไม่ซับ
ไหนขอดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกระทำน้อยนี่ลงไป
ถ้าเสร็จแล้วกล่าวปิดพิธี
แล้วพิธี
bye bye ค่ะทุกคน
กล่องสุ่มเดือนนี้หยุดแล้ว
หยุดซื้อแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายทุกคนมาให้หมดบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย